พี่น้องมาที่นี่หลังจากที่ไปบิ๊กซีมาแล้วนะคะทุกคน ซื้อไก่มาพี่น้องสาวเดือนกับสิอุ่นหมูทอด พ่อใหญ่นำนะคะ ทุกคนค่ะ อืม ข้างหม้อข้าว แป๊บนึงนะคะ ก็สิอุ่นหมูหมูที่เราทอดไว้นะจ๊ะเนาะ ข้างหม้อเลยนะคะ เมื่อวานนี้แก๊สเบิดพี่น้อง แก๊สเบิดพอดีพ่อใหญ่เราไปเติม ขี่รถออกไปเติมเมื่อวานนี้ใครแต่ว่าเราอัน มาเฮ็ดกับข้าวแล้วแก๊สเบิดพอดีเราไปเติมทันบ่ต้องรอ คันยามมื้อเช้านี่โอ้บ่ได้เฮ็ดกินแล้วรอเรา อีกคือเก่าเมื่อวานนี่ใครเนี่ย เราเข้ามาเฮ็ดกับข้าวเราเห็นแก๊สเบิดเราก็ไปเติมนะคะ ใครเนี่ยคันเราเห็น คันยามมื้อเช้าอันคันเบิดยามมื้อเช้าก็ต้องรอพ่อใหญ่ตื่นอีก อ่า นึ่งข้าวเป่าไฟนะคะ หลังจากไปบิ๊กซีมาก็จัดเลยจ้า เพราะว่าซื้อไก่ทอดมา ไก่ทอดมาก็ซื้อข้าวเหนียวน้อยๆสิบบาทสาวเดือนมานึ่งเอานะคะ รอแป๊บนึงก็สุก อ่าเพราะว่ามาข้าวเหนียวไว้แต่เมื่อคืน นึ่งข้าวเหนียวไว้แต่เมื่อคืน นี่ก็แล้วล้างถ้วยล้างซ้ำซ้ำมันหมู ซ้ำน้ำมันเดือดเด้อพี่น้องเด้อ ซ้ำน้ำมันฮ้อน น้ำมันฮ้อนน้ำมันเดือดนั่นแหละ ข้างหม้อน้ำมันไว้อยู่เดี๋ยวจะไปเอาหมูมาทอดมาอุ่น แล้วก็ล้างนี้ก่อนแป๊บนะคะ ทุกคนนะ จวดก่อนเห็นบ่ได้พี่น้อง เห็นอะไรอยากล้างให้มันแล้วโลดนะคะเนาะ เสื้อตัวนี้ลูกสาวเพิ่นเอามาให้ก็เลยใส่ลองเบิ่ง โอเคอยู่พี่น้อง อ่าหน้าฮ้อน ใส่เสื้อแบบนี้สบายบ่บ่ฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ เสื้อแบบ เย็นๆ ใส่สบายสบาย เสื้อบ่ผ้าบ่หนา ใส่แบบสบายไปเลยจ้ะเย็นๆจักหน่อย อากาศมันร้อนเนาะ ใส่เสื้อหนาๆเสื้อยืดหนาหลายก็ร้อน ก็เลยเอามาให้แม่ ยายเลยใส่ลองเบิ่งโอ้ใส่ดีอยู่พี่น้อง อืม ใส่ดีอยู่มีหลายโต มีหลายโตเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานนี่สาวเดือนมาเบิ่งซักเรียบร้อยแล้ว มีหลายโตเดี๋ยวมื้ออื่นใส่ ทยอยใส่เสื้อลูกสาวมาให้ อืม ใส่เย็นๆเสื้อเย็นๆ เสื้อใส่แบบสบาย เสื้อยืดเสื้อยืดธรรมดา ใส่สบายสบาย ต้องอีหยังมากมาย อยู่บ้านเนาะในบ้านแม่เรือนของเรา แต่งตัวแบบสบายสบายนะคะ กล่องพริกแกงเราก็โอ้ย ล้างยากจักหน่อยมันมันแห้งพี่น้อง คาบกับข้าวเราเฮ็ดเนี่ย มันแห้ง ใส่สไลด์อีกรอบ เป็นพริก แกงเป็นไรก็เฮ็ด มันไม่เทียบ น้ำมันร้อนแล้วล่ะพี่น้องเดือนจะไปเอาหมูมาใส่ก่อน พอดีล้างอันนี้แล้วเลยนะจ๊ะนะ คราบน้ำมันเต็มเลย คราบมัน เดี๋ยวจะมาล้างใหม่นะอันนี้ ล้างมันไงมันคราบมันเต็มเลย อ่างคุณนะเต็มเลยเราเสียเอามา เอาสไลด์มาคัดดีๆ ขอบอ่างค่ะ จักหน่อย คัดเกลี้ยงๆจักหน่อยมันมันไม่เกลี้ยง หมูเราทอดไว้หมูมีใครกิน เนี่ยซุปแป้งทอดอย่างดีก็สิไปอุ่นกินกับข้าวเหนียว นะคะ น้ำมันเดือดเรียบร้อยแล้ว น้ำมันฮ้อนโมเมนต์น้ำมันเดือดเอ้ยเว้าผิดเว้าถูกเนาะ เอ้ย เว้าผิดเว้าถูก อืม น้ำมันเดือด ว่าแต่น้ำมันฮ้อนโมเมนต์น้ำ อ่ะ อุ่นกินเอา อุ่นพอสำนี้พี่น้องเอ้ยอุ่นหลายกับสิบเบิดอีก เหลือไว้จะครึ่งนึงยามเราอยากเรามาอุ่นเอา หมูสามสั้นอย่างดี กินกับข้าวเหนียวแล้วแซ่บอย่างนะจ๊ะ นะคะ ข้าวก็เริ่มขึ้นอายละ หาแนวปิดข้าวก่อนพี่น้อง กำลัง ได้ที่เลย กำลังได้ที่เลย กลับด้านนะคะ กลับด้านจักหน่อย กะว่าจะกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆแล้วมื้อนี้นะคะ นุ้ยกวาดที่นั่งเล่นด้วยนะลูก ได้ยินไหม นุ้ย เอาไม้กวาดไปกวาดที่นั่งเล่นให้แม่ด้วยนะ อ่า โอ้กระเด็นกระดอนจังหน่อยนะน้ำมัน กระเด็นกระดอน จักหน่อยพี่น้องเอ้ยนะ นะ หมูสุกแล้วแค่เฮามาอุ่นเอาซื่อเนาะ พ่อใหญ่เราทอดสุกแล้ว เฮาก็มาอุ่น กินเอาซี่แหละพี่น้องกรอบๆนะคะ นี่แหละ สุดยอดเลย กินฮ้อนๆกับข้าวเหนียว ปิดแก๊สแล้วเด้อพี่น้องนะคะ ปิดแก๊สแล้ว สุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อุ่นเอาซื่อๆดอก อืม อุ่นเอาเฉยๆ อ่ะ ใส่จานจ้า น้ำมันหมูออก กรอบเข้าไปอีก กรอบเข้าไปอีกพี่น้องเอ้ย อ่า กรอบดีขนาดเลยบาดทีนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ โอ้ สุดยอดเลย หมูกรอบๆนะคะ ข้าวเหนียว โอ้ ขึ้นอายแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วนะคะ แป๊บเดียวเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ ใกล้สิได้กินแล้วจ้าพี่น้อง นะคะ ทีนี้ก็สิมาล้างอ่างก่อนเด้อ ภารกิจยังบ่แล้ว อ่า มัน แห้งพี่น้องเอ้ย มันเครื่องเทศผู้ใหญ่นั่นแหละ เราเฮ็ดกับข้าวเราเนาะมันว่าซั่น จักพริกแกง พริกแกงได้ใดเราเฮ็ดคือมันเงียบๆคักแท้ ล้างต้องใส่ซันไลต์หลายๆ ขั้นบ่ เป็นคราบมันติดเลยบ่ออกง่าย เรียบร้อย เสียงนกฮ้องดีดีพี่น้องเอ้ย นกอยู่หลังบ้าน ธรรมชาติแฮงติดอัน บ่อน้ำติดต้นไม้ใหญ่ นกมาอยู่ ฮ้องบัดนี้ยามมื้อเช้า ล้างมือแป๊บนะคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะคะ ภารกิจของเฮาเมื่อนี้ หนึ่ง ข้าวทอดหมูนะคะ อุ่นหมูทอดนะคะทุกคน อ่ะข้าวเหนียวขึ้นอายแล้วสะเดือนกะสิ ใส่ข้าวใส่น้ำไปกินข้าวน้ำกันเด้ออ่ะคลิปต่อไปสวัสดีจ้าพี่น้อง